ทีมข่าวของเราก็สายมูไม่แพ้กันค่ะไป search เลย
เห็นหลังไวๆนะ มีไหมมีไหม
เห็นใช่ไหม เดี๋ยวดูภาพเลยว่าใคร
มีไหมคะหลังไวๆ
เดี๋ยวเราจะเปิดเผยชื่อเลยนะคะที่ไป
<laughs>
คือต้องบอกอย่างนี้คือเรื่องของความเชื่อเนี่ยเขาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางคนบอกไปไหว้พระตรีมูรติแล้วได้คนรักคือหันหลังไปแหละอยู่ข้างหลังเราเองอย่างนี้ก็มี
ค่ะ อืม อ่า
อ่ะก็เลยต้องไปกันที่บริเวณลานด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะก็มีประชาชนจำนวนมากไปร่วมพิธีบวงสรวงไหว้พระขอพรเรื่องของพระพิฆเนศแล้วก็พระตรีมูรติโดยถือเป็นฤกษ์ดีนะคะต้อนรับวันแห่งความรักในเทศกาลวันวาเลนไทน์ซึ่งต้องบอกว่าเหล่าคนหนุ่มคนสาวนี่คุณผู้ชมดูหน้ากันไว้ บางคนก็โสดนะแต่บางคนก็มีคู่คือจริงๆอ่ะไปไหว้ท่านเนี่ยได้ทั้งขอพรเพื่อให้มีแฟนกับให้คนรักของเราเนี่ยอยู่คู่กันไปรักยืนยาวยืนยงนั่นเองก็ไปไหว้ขอพรเรื่องของความรักแล้วก็บอกการงานก็ได้ด้วยนะคะที่ศาลพระตรีมูรติแห่งนี้โดยจะมีการนำกุหลาบสีแดงพวงมาลัยหรือว่าผลไม้ไปถวายเพื่อบูชาขอให้สมความปรารถนาทั้งนี้เชื่อนะคะว่าพระตรีมูรติถือเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของสุขภาพการงานการเงินและโดดเด่นที่สุดก็คือด้านความรักค่ะจนถูกยกให้เป็นเทพแห่งความรักกันเลยทีเดียวต้องบอกว่าใครที่ไปไหว้บ่อยๆเนี่ยเชื่อว่าทราบดีนะคะว่าท่านให้พรศักดิ์สิทธิ์ด้านใดแต่จริงๆอ่ะได้หมดคือจะไปไหว้การเงินการงานก็ได้แต่ความรักเนี่ยโดดเด่นสุดนอกจากนี้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะยังมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์เมื่อวานนี้เป็นทีมงาน Central World Love Citizen สองพันยี่สิบห้า สนับสนุนความรักทุกรูปแบบนะคะคือเซ็นทรัลเวิลด์เขาบอกเลยว่า ฉลองเรื่องของสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยด้วยแล้วก็มีการกิจกรรมจะจัดต่อเนื่องตลอดเดือนแห่งความรักตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ดังนั้นเชื่อว่าความรักไม่ว่าจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนดีเสมอและเรื่องของการมูต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะพี่พึ่ง
อ้าวไม่แน่วันนี้ไปไหว้
เรายังไม่เห็นนักข่าวที่ไปนะใครอ่ะพี่พึ่งเห็นยัง
น้องมะเหมี่ยวน้องมะเหมี่ยวค่ะส่งน้องมะเหมี่ยวไป
อ๋อน้องมะเหมียวไปเหรอ อ่ะเราเอ่ยชื่อออกมาเลยนะน้องมะเหมียวไปมา
<laughs> น้องมะเหมี่ยว น้องมะเหมี่ยวไปทำข่าวก็ไม่แน่นะอาจจะไปมูก็ได้
อ่ะ ไม่แต่พี่เพิ่งออกมาบอกว่ามะเหมียวช่วงนี้ฮอตอยู่นะ
กำลังฮอตกำลังฮอตเอาก็ไม่เป็นไรก็ไปเพิ่มความฮอตที่นั่นได้อีกเอาฉันโสดเธอโสดเอาไปเจอกันไปขอพรค่ะ
อ่ากำลังฮอตนะ อ่าค่ะ <laughs> ไปเจอกันที่นู่นค่ะ